สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำพุร้อนเค็มคลองท่อม ซึ่งอยู่ที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทย และหนึ่งในสองแห่งของโลกครับ ที่นี่จะเก็บค่าบริการในอัตราผู้ใหญ่คนละ ยี่สิบ บาท เด็กคนละ สิบ บาทครับ เดี๋ยวเราชำระเงินค่าบริการแล้วเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับวันที่ผมเข้ามาที่นี่นะครับ อุณหภูมิน้ำในบ่อประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสครับ ปกติแล้วเขาจะให้อาบหรือแช่น้ำพุร้อนในประมาณไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ ต่อครั้งนะครับ ทั้งนี้เพราะว่าอุณหภูมิของน้ำนี่รู้สึกว่าจะร้อนมากนะครับบ่อนี้เป็นบ่อแฝดครับ หรือบ่อพ่อบ่อแม่ มีลักษณะคล้ายกันจำนวนสองบ่อครับ อยู่ติดกัน อุณหภูมิโดยเฉลี่ยก็ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับที่นี่ในอดีตบริเวณน้ำพุร้อนเค็มคลองท่อมเมื่อก่อนยังเป็นป่าดงดิบ และบ้านเรือนในตำบลห้วยน้ำขาวยังมีไม่กี่หลังคาเรือน พื้นที่บ่อน้ำพุร้อนเค็มคลองท่อมจะมีสภาพเป็นป่าดงดิบ ที่มีลักษณะของป่าชายเลน เส้นทางยังเป็นทางเดินเท้า และสัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่ ชาวบ้านที่นี่ถือว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีการเล่าต่อๆกันมาว่า เมื่อมีการแสดงหรือการละเล่นต่างๆในพื้นที่ของตำบลห้วยน้ำขาว เช่นการแสดงมโนรา การแสดงหนังตะลุง และการฉายหนังกลางแปลง หรือแม้แต่หนังขายยา ผู้จัดงานจะต้องทำการขอเปิดการแสดงต่อโต๊ะน้ำร้อน ซึ่งหากไม่มีการขอเปิดการทำแสดง ก็จะทำให้เกิดติดขัดจนไม่สามารถแสดง กลายเป็นตำนานความเชื่อที่สืบต่อมากันจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ในช่วงที่โรคโควิด สิบเก้า ระบาด ทางเทศบาลห้วยน้ำขาว ซึ่งดูแลสถานที่แห่งนี้ได้ปิดปรับปรุง ภูมิทัศน์ ห้องน้ำให้ดูน่าใช้บริการมากยิ่งขึ้นครับ แช่น้ำพุร้อนเค็มเสร็จแล้วเราก็ไปเดินเที่ยวชม ธรรมชาติซึ่งเป็นป่าชายเลน ที่อยู่บริเวณใกล้ๆกันนี้แหละครับ โรงแรมขึ้นแต่แดง ที่นี่เขาก็มีบริการแพทย์แผนไทยด้วยนะครับ มีทั้งนวดตัวนวดฝ่าเท้ากดจุด ก็ราคาเขาก็ไม่แพงครับ ถ้าท่านมาเที่ยวที่นี่ก็ลองเข้ามาใช้บริการดูได้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ